สวัสดีค่ะ คณาจารย์ทุกท่านและก็นักศึกษานะคะทั้งรุ่นพี่และก็รุ่นน้องนะคะ เอ่อก็ยินดีเป็นอย่างมากเลยค่ะที่วันนี้ได้มีโอกาสมาพูดคุยนะคะกับนักศึกษาทุกท่านนะ ต้องบอกว่าการที่เราได้มีโอกาสเข้ามานะคะเป็นนักศึกษาอย่างเต็มตัว ในมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ก็ถือว่า เป็น ความสุขอย่างหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยนะคะยินดีต้อนรับ นะคะนักศึกษาทุกคนที่อยู่ในรั้วสวนดุสิต ขอมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าการที่เข้ามาอยู่ในรั้วสวนดุสิตนั้นต้องบอกว่ารั้วสวนดุสิตเป็นรั้วที่ นะคะมีมานานมากแล้วนะคะตั้งแต่สมัยการเรือนนะคะ เป็นโรงเรียนที่สอนคนออกไปเป็นครูเป็นโรงเรียนที่สอนคนออกไปเป็นแม่บ้านนะคะแต่เป็นแม่บ้านในระดับของต้องบอกว่านะคะทูตแม่บ้านนายทหารตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในสมัยก่อนนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาอยู่ในนี้จะถูกฝึกในเรื่องของบุคลิก นะคะแล้วถูกฝึกในเรื่องของนะคะการ พูดจาการเรียนนะคะพูดง่ายๆว่าฝึกให้มีวินัยในตนเองในการที่จะปรับบุคลิกภาพนะคะที่เหมาะสมกับการที่จะไปเป็นนะคะเมื่อก่อนเขาเรียกว่าคุณหญิงคุณนายนะคะ แต่เมื่อการเวลาเปลี่ยนไปนะคะในยุคนี้เนี่ยทุกคนที่เข้ามาก็มีความ นะคะมุ่งหวังแล้วก็มีเป้าหมายในวิชาชีพเพราะฉะนั้นในวิชาชีพที่ทุกคนเข้ามาสู่โรงเรียนการเรือนนั้นเนี่ยคือวิชาชีพทางด้าน อาหารนะคะเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นในธุรกิจทางด้านนี้ไม่มีวันตายค่ะ เป็นธุรกิจที่เราสามารถที่จะนะคะดำเนินชีวิตหรือดำเนินธุรกิจนี้เนี่ยไปได้ตลอดถ้าเราพยายามหาช่องทางโอกาสและจังหวะตรงนั้นเพราะฉะนั้นการที่เราเข้ามาอยู่ที่นี่นะคะเรามีทุกอย่างให้แต่อยู่ที่นักศึกษาจะไขว่คว้าไหม เพราะฉะนั้นขอให้นักศึกษานั้นเนี่ยตระหนักนะคะในตนเองเนี่ยให้มากที่สุดนะคะทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดเมื่อเข้ามาอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นหน้าที่ของนักศึกษาคือการเข้ามาเรียนการเข้ามาหาประสบการณ์การเข้ามาเรียนรู้อาจารย์เป็นเพียงผู้แนะแนวทางให้เราเนี่ยเดินไปในทางที่ถูกเดินไปในทางที่เราควรที่จะนะคะปฏิบัติตน เป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีเพื่อก้าวเข้าสู่อาชีพนะคะของเรา ในอาชีพของการทำอาหารหรืออาชีพในสายงานของเราจะมีตั้งแต่คหกรรมนะคะก็จะมีอยู่ในสายของอาหารจะเห็นได้เลยว่ารุ่นพี่เข้าไปอยู่ในวงการนี้เยอะมากนะคะ ในส่วนของเอ่อหลักสูตรทางด้าน โภชนาการนะคะการกำหนดอาหารตรงนั้นก็แน่นอนเลยเป็นความต้องการในยุคนี้อย่างยิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือหลักสูตรที่เติบโตมาจากหลักสูตรอุตสาหกรรมอาหารและการบริการนะคะจนขยับขึ้นมาโดยเพิ่มความเป็นวิทยาศาสตร์เข้าไปในเทคโนโลยีการประกอบอาหารนะคะและการบริการอันนี้เป็นหลักใหญ่นะคะที่เข้าไปเกี่ยวเนื่องกับ นะคะการท่องเที่ยวของประเทศเป็นรายได้หลักนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือในหลักสูตรของเดิมทีนั้นเราเรียกว่าเป็นหลักสูตรทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะการอาหารแต่ปัจจุบันนี้นะคะแค่นั้นไม่พอค่ะเราก็บวกในเรื่องของการประกอบอาหารให้กับนักศึกษานะคะเพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มที่ไม่ใช่ไปอยู่ในโรงงานและทำอาหารไม่เป็นนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยว่าทุกหลักสูตรมีเรื่องของอาหารเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นในส่วนของธุรกิจอาหารจรรยาบรรณนะคะในวิชาชีพเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะนะคะตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ประพฤติตนปฏิบัติตนนะคะให้มีวินัยให้มีความรับผิดชอบ เรารับผิดชอบชีวิตคนค่ะเพราะเราต้องทำอาหารให้กับผู้บริโภคนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้อยากให้ทุกคนตระหนักในหน้าที่ในวินัยเพราะฉะนั้นวินัยนั้นเนี่ย ไปอยู่ทุกที่ก็ต้องมีกรอบค่ะกรอบของการปฏิบัติตนในสังคมของคนหมู่มากนะคะตรงนี้เราจะเอาแต่ตัวเราเองไม่ได้นะคะต้องบอกบอกว่าเราอยู่กับคนหมู่มากเราก็ถึงต้องมี กรอบวินัยของเราก็คือหนึ่งการตรงต่อเวลานะคะการที่ ไม่เห็นแก่ตนเองนะคะเห็นแก่ส่วนรวมการช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะรุ่นพี่รุ่นน้องหรือแม้กระทั่งการช่วยเหลือกิจการใดๆของทางคณะหรือของมหาวิทยาลัยตรงนี้ต้องด้วยความเต็มใจนะคะอย่าลืมว่าเมื่อออกไปแล้วโอกาสอย่างนี้ไม่มี นะคะแต่ถ้าอยู่ที่นี่นะคะรีบไขว่คว้าโอกาสเหล่านี้เสีย นะคะโอกาสของการที่เราจะไปเดินช้อปปิ้งเราจะไป ออกไป เที่ยวนะคะอันนั้นเนี่ยเรายังมีเวลาอีกเยอะ แต่เวลาการที่เราจะใช้เวลากับกิจกรรมนะคะของมหาวิทยาลัยมันแค่ช่วงเวลาที่เราอยู่ที่นี่เท่านั้นนะคะ มหาวิทยาลัยเองก็จะมีเรื่องของนะคะวินัยในเรื่องของการแต่งกายบุคลิกภาพนะคะต้องบอกบอกว่าเราเป็นผู้ที่นำร่องแล้วก็เป็นต้นแบบของบุคลิกภาพนะคะของอาจารย์และนักศึกษาที่เป็นที่ยอมรับของทั้งประเทศนะคะเพราะฉะนั้นฝากนักศึกษาด้วยนะคะชุดนักศึกษานั้นเนี่ยเราใส่ได้นะคะตั้งแต่ออกจากบ้านมาแต่เรามีชุดอื่นๆที่ควรที่จะเปลี่ยนนะคะตัวนี้เวลาไปทำงานเขาก็ไม่ใส่ชุดเชฟเดินหรอกค่ะนะคะเขาไม่ใส่ชุด กีฬาเดินไปเดินมายอมนิดนึงนะคะ ยอมใส่กระเป๋ามาแบกเป้มาหน่อยนึงนะคะมาเปลี่ยนอันนี้คือการฝึกวินัยของตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็การฝึกบุคลิกภาพของเราให้สง่างาม ในช่วงเวลาของการเรียนมันเป็นการฝึกตัวเองเมื่อเราออกไปทำงานที่ทำงานก็จะมียูนิฟอร์ม เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะไปใช้ชีวิตในที่ทำงานได้อย่างชนิดที่ไม่ต้องเอ่อต้องเรียกว่าด้วยอัตโนมัตินะคะเพราะเราได้ถูก พูดง่ายๆว่าหล่อหลอมนะคะในเรื่องของวินัยมาตั้งแต่ตอนเรียนนะคะฝากด้วยว่านะคะ ในความเป็นอยู่นั้นเนี่ยเราต้องสุขกายสุขใจ นะคะเพราะฉะนั้นกายก็เป็นเรื่องของสุขภาพ ฝากด้วยนะคะสิ่ง ยั่วยวนมันมีเยอะค่ะ อะไรที่ไม่จำเป็นไม่ว่าในเรื่องของที่จะทำร้ายสุขภาพไม่ว่าการสูบบุหรี่คนอยู่ในอาชีพนี้ไม่สมควรเลยนะคะการดื่มสุรานะคะตัวนี้ก็ยังไม่ถึงเวลานะคะ มันไม่ถึงเวลาในที่นี้หมายความว่าเรายังเป็นนักเรียน นะคะยังต้องเอ่อ บริหารเวลาและจัดการเวลาเพราะฉะนั้นเวลาของเราควรที่จะเอาไปออกกำลังกาย ทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะแล้วก็หลับนอนให้เพียงพอ เพื่อมีสมองนะคะ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะคะดีแล้วสมองเราสามารถที่จะรับรู้ในสิ่งที่ดี สุขใจนั้นเนี่ยใจเราต้องมีเอ่อเป็นสุขด้วยการคิดดีนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่คิดดีมองโลกในแง่ดีทำดี มีการมีวิจารณญาณในการวิเคราะห์นะคะว่าสิ่งไหนดีหรือไม่ดีอันนั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้นักศึกษานั้นเนี่ย นะคะมีความสุขนะคะเมื่อไหร่ที่คุณคิดลบคุณจะไม่มีความสุขเลย คุณจะมองทุกอย่างลบไปหมดชีวิตคุณก็จะลบตามไปด้วยเพราะฉะนั้นขอฝากในจุดนี้ด้วยนะคะ หวังว่านักศึกษาทุกคนจะมีความสุขอยู่ในรั้วสวนดุสิตนะคะมีสิ่งใดที่ไม่มีอะไรที่ถูกใจไปเสียทั้งหมด เรามีที่ปรึกษาเรามีอาจารย์ ที่จะพูดคุยกับเราให้คำชี้แนะนะคะแล้วก็สร้างประสบการณ์ให้กับตัวเองให้ได้มากที่สุด มันจะเป็นมูลค่าเพิ่มนะคะของเราก่อนที่จะออกจากรั้วสวนดุสิตนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขและประสบความสำเร็จมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะและอยู่อย่างมีความสุขในรั้วสวนดุสิตค่ะ นะคะสวัสดีค่ะ